พระองค์บอกว่าภิกษุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายย่อมเศร้าหมอง เพราะจิตเศร้าหมอง อันนี้ให้ดูบาลีไปด้วย จริงพระศาสดาก็บอกว่า ถ้าจิตเศร้าหมองเนี่ยนะสัตว์ทั้งหลายก็จะเศร้าหมอง เริ่มมาจากจิตก่อน นะ แล้วก็ ถ้าจิตผ่องแผ้วเนี่ย สัตว์ทั้งหลายก็จะ ผ่องแผ้วและหรือหมดจด นะ ก็จะบริสุทธิ์ขึ้นมาได้ ถ้าเราดูในฉบับหลวงก็จะบอกว่าภิกขุทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายย่อมเศร้าหมองเพราะจิตเศร้าหมอง สัตว์ทั้งหลายย่อมบริสุทธิ์เพราะจิตผ่องแผ้ว ภิกขุทั้งหลายภาพนิทรรศการนั้นเธอทั้งหลายเห็นแล้วหรือ ภิกขุทั้งหลายกราบทูลว่าเห็นแล้วพระเจ้าข้า ภาพนิทรรศการแม้นั้นแหลช่างเขียน คิดแล้วด้วยจิตนั่นแหละ จิตนั้นแหละวิจิตรกว่าภาพนิทรรศการแม้นั้น จิตวิจิตรกว่า นี่ภาพนิทรรศการก็ดูจะเป็น ภาษา โลกโลกไปนิดหนึ่ง อันนี้ลองไปดูของ มหาจุฬาเขาแปลยังไงนะ มหาจุฬาจะใช้คำว่า ภาพจิตรกรรม นะ ดูดีกว่าหน่อย <laughs> ดูดีกว่า ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นแล เธอทั้งหลายควรพิจารณาจิตของตนเนืองๆว่า จิตนี้เศร้าหมองแล้วด้วยราคะโทสะโมหะเป็นเวลานาน สัตว์ทั้งหลายเศร้าหมองเพราะจิตเศร้าหมองสัตว์ทั้งหลายบริสุทธิ์เพราะจิตผ่องแผ้ว ภาพจิตรกรรมที่เขาเขียนไว้ <coughs> เธอทั้งหลายเห็นแล้วหรือ ภิกขุทั้งหลายกราบทูลว่าเห็นแล้วพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย แม้ภาพจิตรกรรมที่เขาเขียนไว้นั้นจิตรกรก็คิดด้วยจิตนั่นเอง ดังนั้นภาพที่ประดิษฐ์ออกมานั่นแหละจิต นะ จิตเป็นคนประดิษฐ์ขึ้นคิดขึ้นนะไม่ใช่ใครหรอกนะ จิตนั้นเองวิจิตรกว่าภาพจิตรกรรมที่เขาเขียนไว้นั้น นะ <laughs> นะ คมนะ คม จิตนั้นเองวิจิตรกว่าภาพจิตรกรรมที่เขาเขียนไว้นั้น เพราะเหตุนั้นแลเธอทั้งหลาย ควรพิจารณาจิตของตนเนืองๆว่าจิตนี้เศร้าหมองแล้วด้วยราคะโทสะโมหะ เป็นเวลานานสัตว์ทั้งหลายเศร้าหมองเพราะจิตเศร้าหมองสัตว์ทั้งหลายบริสุทธิ์เพราะจิตผ่องแผ้ว องค์บอกว่าเราไม่พิจารณาเห็นสัตว์อื่นแม้เพียงหมู่เดียวซึ่งวิจิตรเหมือนอย่างสัตว์เดรัจฉานนี้เลย โอ้แสดงว่าสัตว์เดรัจฉานนี่มันปรุงความวิจิตรได้ มากกว่าทุกภพเลย นะ พระเจ้ายังมองโอ้โห ในบรรดาสัตว์ทั้งหลายเนี่ยพวกเดรัจฉานเนี่ยวิจิตรเราจะเห็นว่าอย่าง พวกปลาในทะเลนะโยมนะสีสันมันโอ้ยสวยงามใช่ไหม วิจิตรมากโยมลองดูนกยุงนะ แผ่ลำแพนโยมดูสัตว์อะไรต่ออะไรความวิจิตรมันน่ะเนาะ แต่ทั้งหมดเนี่ยจิตมันคิดทั้งนั้นน่ะ ใช่ไหม ลองดูสิพระองค์ก็เลยบอกว่า สัตว์เดรัจฉานแม้เหล่านั้นจิตรกรก็ คิดด้วยจิตนั่นเอง นะ จิต นั่นเองวิจิตรกว่าสัตว์เดรัจฉานแม้เหล่านั้นนะ อันนี้น่าจะเกินมานะคำว่าจิตรกรลองไปดูฉบับหลวงนะ ฉบับหลวงบอกว่าภิกขุทั้งหลาย นะด้านซ้ายมือ เราย่อมไม่พิจารณาเห็นหมู่สัตว์อื่นแม้เพียงหมู่หนึ่ง ซึ่งวิจิตรเหมือนอย่างสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายนี้เลย ภิกขุทั้งหลายสัตว์เดรัจฉานแม้เหล่านี้แลคนคิดด้วยจิต นะ ไม่ค่อยยอมเลื่อน คนคิดด้วยจิตนั่นแหละจิตนั่นแหละวิจิตรกว่าสัตว์เดรัจฉานแม้เหล่านั้น นะ นั้นสัตว์เดรัจฉานแม้จะวิจิตรขนาดไหนก็ตามนะ แต่จิตนั่นแหละ นะวิจิตรกว่า เพราะว่า ความวิจิตรของเดรัจฉานที่ได้มาก็เพราะ เกิดมาจากจิตนั่นเอง ที่บรรจงสร้างนะศิลปกรรมชั้นเลิศนะ เพราะเหตุนั้นเธอทั้งหลายพึงพิจารณาจิตของตนเนืองๆว่าจิตนี้เศร้าหมองแล้วด้วยราคะโทสะโมหะสิ้นกาลนาน สัตว์ทั้งหลายย่อมเศร้าหมองเพราะจิตเศร้าหมองสัตว์ทั้งหลายย่อมบริสุทธิ์เพราะจิตผ่องแผ้ว ภิกขุทั้งหลาย ช่างย้อม หรือช่างเขียน เมื่อมีเครื่องย้อมก็ดีครั่งก็ดีขมิ้นก็ดีสีเขียวก็ดีสีแดงก็ดี พึงเขียนรูปสตรีหรือบุรุษมีอวัยวะน้อยใหญ่น้อยครบถ้วน นะ ลงที่แผ่นกระดานเกลี้ยงเกลาหรือที่ฝาหรือที่แผ่นผ้าแม้ฉันใดภิกขุทั้งหลาย ปุถุชนผู้มิได้สดับฉันนั้นเหมือนกัน เมื่อจะให้เกิด ย่อมยังรูปนั่นแหละให้เกิด เมื่อจะให้เกิดย่อมยังเวทนานั่นแหละให้เกิด เมื่อจะให้เกิดย่อมยังสัญญานั่นแหละให้เกิด เมื่อจะให้เกิดย่อมยังสังขารนั่นแหละให้เกิด เมื่อจะให้เกิดย่อมยังวิญญาณนั่นแหละให้เกิด ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นอย่างไร รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ภิกขุทั้งหลายก็บอกไม่เที่ยง แล้วพระองค์ก็ไล่ตั้งแต่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไปเลย นะ นั้นเนี่ยตัวจิตเนี่ย เราก็จะเห็นว่าสำคัญมากแล้วก็ เป็นเหตุให้ สร้างให้ทั้งรูปทั้งเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยพากันเกิดหมดเลย นะ